สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดหมูสีนะครับ ซึ่งอยู่นอกตัวเมืองลพบุรีประมาณ สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็จะพบ วัดร้างแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ติดกับริมถนนนะครับ ชื่อว่าวัดหมูสีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ มีศาลาครอบ สถานที่แห่งนี้อยู่ครับทุกคนสันนิษฐานว่าสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับผมแล้วก็บริเวณต้นโพนะครับ ก็จะมีซากนะครับของอิฐเก่าอิฐโบราณนะครับ ซึ่งต้นโพนี้ก็จะล้อมรอบอิฐเก่าทรง ในสมัยก่อนอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกคนนะครับ จะเป็นซากอิฐเก่านะครับ ทุกคนเนี่ยครับผม นี่ครับโหเก่ามากเลยครับเนี่ย ก็จะเป็นซากอิฐเก่าโบราณนะครับ แล้วก็มีต้นโพตรึงรัดไปอยู่นะครับ ทุกคน แต่ว่าบริเวณสถานที่แห่งนี้ครับ ก็ได้ พังทลายไม่มีซากให้เห็นแล้วครับ ก็ศาลาแห่งนี้ก็ ประชาชนแถวนี้นะครับ ก็สร้างครอบทับ วัดหมูสีเก่าเดิมไว้นะครับ ทุกคนก็จะมีพระพุทธรูปองค์สีทองนะครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับ อาจจะมีอยู่ดั้งเดิม หรืออาจจะได้รับการบูรณะ นะครับ ทุกคนก็คืออาจจะสร้างครอบ องค์เก่าครับ ทุกคนอันนี้จากที่ดูจาก ประวัติมานะครับ ทุกคนนะครับแต่ผมพาเดินดูครับ ก็จะมีร่องรอยของการบูชานะครับ มีกระถางธูปนะครับ ทุกคนมีพวงมาลัยมานะครับ ทุกคน พระก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นปรางมารวิชัยนะครับ ส่วนด้านหลังครับทุกคนก็จะ เป็นลักษณะแบบมีเดี๋ยวผมพาดูกันแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยของ อิฐครับทุกคนเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหลังนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ด้านหลังก็ยังเป็นร่องรอยของอิฐเก่าอิฐโบราณอยู่นะครับ ทุกคน ก็คงจะพังทลายไปตาม ยุคตามสมัยครับทุกคนแต่ว่าเนี่ยครับบริเวณเขาจะรกร้างนะครับ ทุกคนเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคนยังเป็นซากอิฐเก่า แล้วก็ถูกต้นไม้ต้นโพตรึงรัดไว้ครับ ก็ เหมือนกับทางด้านหน้าที่เราผ่านเข้ามานะครับ ทุกคน วัดหมูสีนะครับ ทุกคน พระก็ ปางวิชัยองค์สีทองนะครับ ก็ยังมีคนมา ไหว้สักการะอยู่บริเวณ สถานที่แห่งนี้อยู่นะครับ ทุกคน แล้วก็บริเวณข้างล่างครับ บริเวณข้างล่างก็จะเป็น ศาลนะครับ ศาลเก่าๆนะครับ อยู่ข้างหลังบริเวณต้นโพนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกคน เป็นศาลาครอบเก่าๆนะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านเป็นป่าๆค่อนข้างที่จะขึ้นรกนะครับ ทุกคนก็อยู่ ริมถนนนะครับ ทาง อ่าออกมาจากตัวเมืองลพบุรีครับเขาเรียกว่าบ้านงิ้วลายประมาณนี้ครับตั้ง จี พี เอส มาได้ครับ ว่าวัดหมูสีนะครับหอมออูหมูแล้วก็สอเสือสระอีครับก็ จะได้มาที่วัดร้างแห่งนี้ที่จังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน บรรยากาศก็ได้ฟีลอยู่ครับต้นโพต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนมาไหว้สักการะสถานที่แห่งนี้อยู่นะครับทุกคน เพราะว่าอยู่ติดถนนแล้วก็ อาจจะมีชาวบ้านมาดูแลแล้วเพราะว่าศาลาแห่งนี้ชาวบ้านก็สร้างขึ้นครอบ อ่าตัวเดิมองค์เดิมของวัดหมูสีนะครับแต่ว่าผนังบางส่วนของวัดก็จะถูกต้นโพตรึงรัดไว้ครับทางด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังตรงนี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับทุกคน ประมาณนี้ครับผมวัดหมูสีนะครับ สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม